สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราจะมาพูดถึงโซลาร์เซลล์นะครับซึ่งโซลาร์เซลล์เนี่ยประกอบด้วยแผงโซลาร์เซลล์เป็นจุดสำคัญนะครับตัวแผงเนี่ยมีหน้าที่ในการที่จะนำแสงมาผลิตเป็นไฟฟ้า ลักษณะคล้ายๆกับแบตเตอรี่ถ่านเนี่ยหนึ่งก้อนจะมีขั้วบวกขั้วลบใช่ไหมครับไอตัวแผงโซลาร์เซลล์ก็เช่นกันมันรับแสงมาเสร็จแล้วเนี่ยเมื่อออกมาเนี่ยมันจะเป็นขั้วบวกกับขั้วลบซึ่งเป็นไฟ ดี ซี นะครับ หลักๆปัจจุบันนะจะมีอยู่สามชนิดด้วยกันนะครับชนิดแรกเราเรียกว่าเป็น poly นะครับ polycrystalline เรียกง่ายๆว่า poly นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเป็นแบบ mono full คือแบบเต็มแผ่นนะครับไม่มีการแบ่งครึ่งกับรุ่นปัจจุบันเนี่ยที่นิยมใช้มากขึ้นเราเรียกว่าเป็น mono half นะครับจำไว้นะครับ mono half เพราะว่าเวลาเราไปเลือกซื้อเนี่ยเราจะได้เลือกซื้อรุ่นที่ดีที่สุดณปัจจุบันเนาะทีนี้เรามาเล่าให้ฟังก่อนว่าแผงที่เป็น poly เนี่ยก็คือเป็นเทคโนโลยีที่เก่าซึ่งเขาใช้หลักการก็คือตัวซิลิคอนเนี่ยที่เป็นผลึกต่างๆเนี่ยเอามาผสมกันเราจะเห็นง่ายๆนะมันจะเหลื่อมๆแล้วก็สีผิวเนี่ยมันไม่เรียบมันเป็นผลึกเงาๆอันนั้นเนี่ยเป็นแบบ poly อันนี้คือแบบสังเกตแบบดูคร่าวๆเนาะทีนี้ทำไมเขาถึงเลิกผลิตทำไมเขาถึงไม่ได้ใช้ปัจจุบันนะครับเพราะว่าไอตัวแผงประเภทนี้เวลามีเงาบังหรือว่าแดดมันอ่อนนะครับมันจะผลิตไฟฟ้าได้ไม่ดีนะครับเขาก็เลยเริ่มที่จะเลิกผลิตนี่คือลักษณะของโพลีทีนี้เนี่ยมีการพัฒนามาเป็นอีกอันหนึ่งก็เรียกว่าเป็นแบบ mono แบบ full คล้ายๆ poly นี่แหละเป็นเต็มแผ่นเหมือนกันนะครับปัจจุบันก็เริ่มที่จะ ใช้น้อยลงเช่นกันข้อเสียของมันก็คือเวลาติดตั้งเนี่ยมันกำหนดพื้นที่ไม่ได้บางที่มันจะมีเงาของตึกเงาของอะไรมาบังเนี่ยถ้าเป็นแบบ full เมื่อไหร่นะครับปัญหาตรงนี้จะเกิดทันทีเลยถ้ามีบังนิดหน่อยนะครับมันจะผลิตไฟได้น้อยลงถึงขนาดอาจจะไม่ผลิตเลยด้วยซ้ำดังนั้นเนี่ยแผงประเภท mono แบบ full ก็เลยเริ่มที่จะไม่มีคนใช้หรือใช้น้อยลงนั่นเอง ปัจจุบันก็เลยมาใช้เทคโนโลยีล่าสุดเราเรียกว่าเป็น mono half นะครับซึ่ง mono half ก็คือเปรียบเสมือนกับหนึ่งแผ่นมีสองแผ่นในตัวเดียวกันอ่าเรานึกถึงพิซซ่านะพิซซ่าจะเป็น half ก็คือครึ่งบนอาจจะเป็น Hawaiian ข้างล่างอาจจะเป็นซีฟู้ดอย่างเงี้ยครับแต่อันนี้คือเป็น mono half ซึ่งจะแบ่งครึ่งบนกับครึ่งล่างเท่ากับสองแผ่นแล้วจับสองแผ่นเนี่ยมารวมกันทำให้วัตต์เนี่ยมันได้เท่าเดิมเช่นได้สี่ร้อยวัตต์ก็ยังสี่ร้อยวัตต์เหมือนเดิมแต่ข้อดีนะครับข้อดีมากๆเลยคือมีการบดบังบางส่วนสมมุติว่าบางส่วนล่างส่วนบนยังทำงานบางส่วนบนส่วนล่างยังทำงานดังนั้นเนี่ยถึงแดดอ่อนหรือว่ามีเงาบังก็ยังทำงานได้ดีพอสมควรมากกว่า เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ จึงเป็นตัวเลือกณปัจจุบันที่คนนิยมใช้มากที่สุดดังนั้นเนี่ยไอตัวการเลือกเนี่ยควรจะเลือกแผงที่ดีแหละเพราะว่าเวลาเราใช้เนี่ยอย่าลืมนะครับแผงโซลาร์เซลล์เราใช้ ยี่สิบห้า ปีนะต้องใช้งานในระยะยาวถ้าเราเลือกดีตั้งแต่ต้นเนี่ยระยะยาวเราก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนกัน เกรดของแผ่นนะครับ เนื่องจากแผ่นไม่ว่าจะเป็น poly mono mono half ก็ตาม มันจะมีเรื่องของ tier one ถ้าพวกเราอยู่ในวงการของโซลาร์เซลล์นะครับเขาจะถามว่ามี tier one ไหมเป็น tier two หรือ tier one หรือเกรด A เกรด B ดังนั้นเนี่ย tier one คืออะไร tier one ก็คือมันมีสมาคมหนึ่งเขาตั้งขึ้นมาในกลุ่มของผู้ผลิตโซลาร์เซลล์โดยเฉพาะเลยนะครับ โดยที่แต่ละโรงงานเนี่ยจะต้องได้รับรองมาตรฐานตามที่สมาคมของ tier one เนี่ยได้รับรองเอาไว้นะครับ เช่น วัสดุจะต้องเป็นเกรด A คุณภาพในการผลิต หรือแม้กระทั่งโรงงานเนี่ยจะต้องสะอาดและใช้เครื่องมือเครื่องจักรที่ทันสมัยในการที่จะผลิตให้ได้มาตรฐานที่เท่าๆกันนะครับ จะได้แผงที่มีคุณภาพของ tier one หรือว่าเราเรียกว่าเกรด A นั่นเอง อันนี้คือเกรดที่ดีที่สุดณปัจจุบันนะครับ แล้วก็อีก tier หนึ่งเขาเรียกว่า tier two เรียกว่าเกรด B แล้วกันนะครับ เกรด B นี่คืออะไร ก็คือพอผลิตออกมาเนี่ยมันจะมีของสินค้าที่เสียเนาะมันจะมีเขาเรียกว่ามีตำหนิแล้วกันนะครับ ข้อเสียคืออันแรกเลยนะก็คือบางทีเนี่ยตัวเซลล์ของมันเนี่ยเสียบางอันนะเขาก็ไปซ่อมแล้วก็เอามาแปะเข้าไป อีกอันหนึ่งก็คือแผงเนี่ยเหมือน tier one เลย เหมือนเกรด A เลย แต่ผลิตไฟไม่ได้เท่ากับที่เขากำหนด เช่นเขากำหนดไว้ว่า สี่ร้อย วัตต์ แต่ผลิตได้แค่ สามร้อยห้าสิบ วัตต์ อย่างนี้เขาก็ตีเป็นเกรด B หรือว่า tier two นั่นเองนะครับ ถ้าราคามันถูกผิดปกติเนี่ยเป็นไปได้ว่าท่านอาจจะเจอแผงเกรด B นะครับ ซึ่งอาจจะมีตำหนิ ไฟอาจจะไม่ได้ตามที่เขากำหนดนะครับ อันนี้เราก็ลองดูเนาะ ฉะนั้นเนี่ยวิธีการเลือกแผงโซลาร์เซลล์นะครับ การที่เลือกสินค้า พี เอส ไอ จะต้องเลือกสินค้าที่ดีที่สุดนะครับในเกรดเดียวกับ tier one มาให้กับลูกค้า เพื่อที่จะสร้างความมั่นใจ แล้วก็เราก็ไม่ต้องไปเจอปัญหาหน้างาน เราก็ตัดปัญหาเรื่องนี้ไป ดังนั้นถ้าเลือก พี เอส ไอ แล้วเนี่ยแน่นอนว่าท่านก็จะได้ความมั่นใจในเรื่องของการรับประกันและอายุการใช้งานของสินค้าอย่างแน่นอนครับสำหรับครั้งหน้านะครับก็เราจะมาไขข้อสงสัยนะครับในเรื่องของอินเวอร์เตอร์นะครับซึ่งเป็นตัวที่ใช้งานต่อเนื่องจากแผงนี่แหละก็เรียกว่าอินเวอร์เตอร์ระบบ Off Grid On Grid แล้วก็ไฮบริดนะครับอย่าลืมติดตามชมครับผม